เอาละครับกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ เรา อยู่ใน part ที่สองแล้วนะครับ ต่อจาก part ที่แล้วที่ผมตัดต้นไม้นะครับ แล้วก็หาที่สร้างบ้านนะครับ ตอนนี้ก็เดินแบบไปหาที่สร้างบ้านกันต่อเลยดีกว่า เดินแบบดูข้างหน้ามีอะไรหรือเปล่า เฮ้ยท่านผู้ชมเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ว่ะ โอ้โห จาก part ที่แล้วที่ผมบอกว่าผมอยากได้ใกล้บ้าน เอ็น พี ซี มาก สุดท้ายผมก็เจอจนได้นะครับ ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะเจอ ไม่คิดว่าผมจะดวงดีขนาดนี้ครับ เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านแถวนี้นะครับ เพื่อที่จะ อ่า เอาแบบ อุ้ย เจอกล่อง เก็บกล่องมาเลย เพื่อที่จะเขาเรียกไงว่า แบบ จะได้แบบง่ายต่อการฟาร์มนะครับ ผมจะทำฟาร์ม เอ็น พี ซี อะครับ เออ ผมจะอยู่แถวนี้นะครับ ไว้อยู่มีโกเลมอยู่ปกป้อง เอ็น พี ซี บางที่ผมไปบางหมู่บ้านมันก็ไม่มี M ไม่ ไม่ใช่ไม่มี M ดิ มันมี เอ็น พี ซี แต่มันไม่มีโกเลมอะครับ ใช่หรือเปล่าวะ เฮ้ย เจอถังน้ำ ขโมยหน่อย เป็นโจรซะละ เฮ้ย เจอกล่อง มีอะไรบ้าง โอ้ถุงเท้าหนัง สวยได้ขนมปัง ถือว่าดวงดีอยู่นะเนี่ย เออ อืม โห ข้าว ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ของไม่ค่อยแพง โห สัตว์เยอะมาก บ้านนี้มีอะไรหรือเปล่า ไม่มี บ้านเนี้ย สวยมีของ ขนมปังมา สวย อืม รองเท้าหนัง ใส่รองเท้าหนังไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มีแค่นี้นะครับ อืม แล้วผมทิ้งของยังไงครับเนี่ย เฮ้ย ทิ้งของยังไงอะ ไม่ใช่ว่ากดแช่เหรอ ทิ้งยังไงวะ เฮ้ย เดี๋ยวผมทิ้งยังไง ไม่ใช่ว่ากดแช่เหรอ เอาเมื่อก่อนมันกดแช่ไม่ใช่เหรอครับ ถึงจะทิ้งได้ แล้วตอนนี้มันทำยังไงอะ โอ้บ้านคู่ สวยมาก เดี๋ยวผมว่าผมเดินไปข้างหน้าก่อนดีกว่านะครับ หาที่ตั้งบ้านก่อนดีกว่า อืม ไม่เจอรังผึ้ง โอ้ คืออะไรอ่ะ มันหรือ อุ้ย เจอมัน สวยดีครับ โดเลย จังหวะนี้ เราถนัดโดแล้วนะครับ เราถนัดการปล้นอยู่นะ ผมบอกว่า มึงขโมยของกูวะ เฮ้ย โทษนะครับที่พูดแบบนี้ เอาปลูกคืน ปลูกคืนนะครับ ปลูกคืน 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 ปล้นเสร็จก็ปลูกคืนนะ สวย หาที่ทำเลดีๆนะ ฟังมา อืม โอ้ เกือบ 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 เฮ้ย โอ้ ฝั่งนู้นเป็นทะเล เอ้ย ตรงนี้ก็ได้นะ มันเป็นที่ราบเลยอะ เอ้ย ฝั่งนู้นก็สวยว่ะ นี่มันเป็นที่ราบเลยอะครับ สวยน่าจะได้อยู่นะครับ หรือว่าจะทำด้านบนนี้ดี อืม ผมว่าทำที่ราบด้านล่างดีกว่า น่าจะเหมาะอยู่ด้วย น่าจะสวยอยู่ ตอนแรกลังเลอยู่ว่าจะทำด้านบนดีหรือเปล่า ตัวนี้นะครับ มีแม่น้ำอะไรด้วย แล้วก็ อยู่ อุ้ย ไม่ห่างจากหมู่บ้านนิมิตเท่าไหร่ หาทางขึ้นก่อนนะ เฮ้ย ขึ้นไม่ได้ เออ ได้ สวย แต่ประเด็นคือไม่ค่อยมีต้นไม้เลยครับ โอ้ จบเลย ผมสร้างหลักปักฐานที่นี่ครับ แต่ประเด็นคือไม่ค่อยมีต้นไม้ตรงนั้นอะ ประเด็นตรงนั้นแหละครับ แต่ก็ได้อยู่แหละ ผมก็รอ sapling drop ลง แล้วผมก็จ่ายนี่ จะปลูกเอาไว้นะครับ อืม นี่มีน้ำ ตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วผมก็ถางดินออก ก่อนอื่นก็ตัวครับก่อน ตัวครับ ถึงนอน จะมืดอีกแล้ว ก็นี่ก็นี่ กล่องเก็บของ ก็เตา สวย มืดอีกแล้ว เดี๋ยวรอให้มืดก่อนนะครับ แล้วผมก็ไปตัดไม้ มีไก่หนึ่งตัว มีหมูหนึ่งตัว มีวัวสองตัว แต่ยังตัวเล็กอยู่ นอนไม่ได้ อืม หรือว่าจะสร้างบ้านหินดี นอนได้ละ ประเด็นคือผมขาดไม้ครับแค่นั้นแหละ ตัดไม้ตรงนั้นก่อนเดี๋ยว เอ้ย sapling มัน drop ยัง sapling drop ยังครับท่านผู้ชม ขอไปดูกันนะ สวย ได้หนึ่งอันหรือเปล่าสองอัน ได้กี่อันอ่ะ มีอยู่ห้าอันครับ ปลูกไปเลย รอมันโต มีอีกไหม ไม่มีมีสวย นี่ มีอีกไหมเอ่ย น่าจะหมดแล้วครับ แค่นั้นแหละ เดี๋ยวเราไปตัดต้นนู้นต่อดีกว่า อืม มีไม้เท่าไหร่ มีแค่สิบสองเอง แล้วประเด็นคือผมลืมตัดไม้จากตรงนั้นมาด้วย ปัญหาอยู่ตรงนั้นนะที่ผมลืมตัดไม้มา เดี๋ยวขออนุญาตสำรวจก่อนนะครับ ขออนุญาตแบบสำรวจไปด้านหน้าดูก่อนเผื่อแบบ มี ก็มีต้นไม้อยู่ แบบมีป่านะครับนั่นน่ะ ถือว่าเกิดในพื้นที่ที่ใช้ได้นะครับ ใช้ได้อยู่ในการแบบ สร้างบ้านอะใช้ได้อยู่ แต่ มันจะใช้ไม่ได้ตรงที่ มันก็แบบไม่มีต้นไม้อะ มันก็ ไม่ค่อยเกิดตรงนี้ มันจะเป็นภูเขามากกว่า แต่ก็ทำเลดีครับสำหรับสร้างบ้าน มีน้อยมากเลย โอ้เจอรังผึ้ง ตัดไม้มาก่อนขโมยไม้ก่อน มีจุดละต้นจุดละต้นนะครับ โอเครอด อืม แต่จะว่าไปบนนั้นก็น่าสร้างบ้านอยู่นะครับ เอาไงดีวะ ตรงเนี้ยนี่แหละอย่าลังเลเลย เรากลับไปดีกว่า ไปสร้างบ้านเล็กๆดีกว่า เฮ้ยมีแอปเปิล drop Sapling ก็ drop สวย sapling drop อยู่เฮ้ยวัวเกิด drop กี่ชิ้นอะ ให้สองชิ้น อีกชิ้นอีกชิ้นหนึ่ง สวยเป็นสาม ผมจะทำตรงนี้เป็นป่าดีกว่านะครับ ปลูกไว้ แล้วก็ปลูกทำเป็นป่าดีกว่าตรงนี้ ผมจะสร้างป่าตรงนี้ครับ ตีไปตีไป ไม่ drop เลยครับผมตีไม่ drop เลย แสดงว่าต้องรอมันหายอย่างเดียว ถึงมันจะ drop สวย ผมจะสร้างบ้านเล็กๆนะครับ ทรัพยากรตอนนี้มัน ไม่ค่อยมี อืม เฮ้ย โอ้ทำอะไรของผมนะ โอ้ผมทำอะไรของผมนะ อืม เอาไม้ลงมาลงมาแล้วก็ ผสมกับหิน สร้างบ้านผสมกับหินนะครับ เอ้ยผิดผิดผิด โอ้ผิดเหรอ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง จะเล่นปั๊มปั๊มเออเออหน่อยนะครับอย่าสื่อสารเลย ประมาณนี้น่าจะได้ สวย ได้เยอะ ไม่ต้องแบบสูงมาก กระตุกมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ ครับพวก พลาดเฉยเลย สงสัยผมต้องถางดินตอนนี้ก่อนนะครับ ผมลืมถางขอโทษ มัวแต่จะรีบสร้างบ้านเลย ถางไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมคงจะน่าจะปล่อยเขาเรียกอะไรวะ เอ็ม อี ซี ไว้แบบนั้นก่อนนะครับเดี๋ยวรอ เราแบบมีของก่อนเดี๋ยวค่อยแบบ ทำ มาแบบค่อยย้ายมันมานี่นะครับ ถางไว้เลย แต่ต้องใช้อีกอันนะครับ โอ้แตกแล้ว เก็บไปก่อน แล้วก็ ครับ ถ้าผมเล่น เออเออหน่อยติดๆขัดๆหน่อยทุกคนก็อย่าถือสาผมเลยนะครับ ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นเหมือนกันนี่แหละครับ แต่ถ้าให้ดีผมว่า อัดในถ้าเกิดผมมีคอมผมก็อยากอัดในคอมนะครับ มันจะแบบสนุกกว่านะครับในคอมอ่ะ มันจะเล่นง่ายกว่า แล้วแบบมันจะแบบดูไม่เกะกะปุ่มด้วยครับ ถามไปถามมา เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาอุดเอา จะแตกหรือเปล่า โอเคสวยพอดี โอ้ได้สองสามกองเนี่ย เอ๊ะอะไรของผมเนี่ย ปั๊มปั๊มเบอร์ย้อนอะไรผมอะ ไปเมื่อแล้วได้เวลานอน นอน งั้นคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อ ติดตามชมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ